ถ้าวัน
ดูบราวนี่มันไปก่อนละ
วันพรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยวนะ
พรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนลูก
ไปเที่ยวที่วัดตรงนู้น
เหรอ นี่ก็คือวัดตรงนู้นที่น้องกล้าวอยากไปครับมองเห็นจากหน้าบ้านของเราเลยนั่นคือ วัดพระธาตุดอยวาวีครับนี่คือบรรยากาศก่อนวันเข้าพรรษาหนึ่งวันครับแต่ถ้าเป็นวันเข้าพรรษาคนก็จะมาทำบุญเยอะมากครับน้าสอนก็เลยพาลูกๆมาวันนี้เพื่อหลีกเลี่ยงคนที่เยอะนะครับเด็กๆก็จะเดินสำรวจรอบวัดแล้วก็ ตระเวนหยอดตู้บริจาคช่วยค่าน้ำค่าไฟครับมาจากวัดพระธาตุดอยวาวีนะครับน้าสอนก็จะพาลูกๆมา ไหว้พระและก็ถวายสังฆทานที่วัดวาวีหลวงครับวัดแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านวาวีครับเป็นวัดที่อยู่ด้านล่าง ไม่ได้อยู่บนดอยนะครับกรวดน้ำรับพรอิ่มบุญกันทั่วหน้าครับทุกคนมาร่วมอนุโมทนาสาธุกันครับทำบุญเสร็จเราจะขับรถหนึ่งร้อยกิโลเมตรลงจากดอยเพื่อไปเที่ยวฮิโนกิแลนด์ครับทุกคนแต่ดูพยากรณ์อากาศแล้วมีฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พยากรณ์อากาศแม่นมากครับฝนตกไม่หยุดเลยน้าสอนก็เลยพาเด็กๆวนรถกลับมาจบที่โลตัสครับทุกคนแค่นี้เด็กๆก็มีความสุขแล้วขอแค่ ให้พวกเขาได้ออกจากบ้านแล้วก็ได้ นั่งรถไปด้วยกันกับพ่อแม่แค่นี้ก็โอเคแล้วครับทุกคน